เก็บมุมครับ ไถคาดครับ เริ่มหว่านข้าวแล้วครับ ข้าวครับ เริ่มหว่านข้าวแล้วนะครับ สองคันเหมือนเดิมครับ วันนี้ แม่นได้หลายไร่เลยครับมื้อนี้ สองคัน นี่ก็สิบ่าย 3 แล้วเนาะ บ่าย 3 มาแต่เช้าๆ ได้ 5 ไร่ ก็สิ 7 ไร่ แล้วก็นี่ก็ 7 ไร่อีกครับ สิ 5 ไร่ มาจาก 7 ไร่นะครับ แล้วก็มาอยู่นี่ อีกคลองนี่ก็ประมาณจัก 7-8 ไร่ คลองข้างๆ ประมาณจัก 7 ไร่ สิมีคลองข้างๆ หม่องนี้ครับ คลองข้างๆ หม่องนี้ก็สิ 8 ไร่นะครับ แต่ว่าคลองซ้ายนี่จักสิทันบ่นะครับ แต่ว่าน่าสิทัน น่าสิทันประมาณสองไฮ่ข้างเทิงนะครับ อาจสิค่ำก่อน เพราะว่าซั่วสิไถหม่องนี้เสร็จก็ไถหม่องพุ้นนะครับ ไถคลองของฝั่งขวา เอามาฝั่งซ้าย น้ำมันเต็มถังครับ นี่ก็สิข้าวเหนียวนะครับ อยู่บ้านก็เริ่มหว่านกันแล้วนะครับ แต่ว่านาหมู่ผมนี่ มีอยู่ท่งหนึ่งทันได้ไถย่อยครับ เอาถ้าไว้เลี้ยงงัวอยู่ ที่เหลือก็ไถแล้วนะครับ เห็นปีนี้เขามุก คิดจั่งใดเนาะครับ น่าสิได้เฮ็ดหล้าๆ หมู่ครับ บ่กลางเดือนก็สิ้นเดือนนะครับ เพราะว่ามันความรู้สึก รู้สึกว่าฝนมันน่าสิทิ้งช่วงนะครับ ค่าหว่านตอนนี้ล่ะ ก็อาจจะดีขึ้นอยู่ครับ นี่ก็แผนกน้ำมันกับข้าวครับมื้อนี้ <laughs> ส่งน้ำมันครับ ไปเอาน้ำมันมาครับ วันนี้บ่ได้มีส่วนร่วมการไถนาครับ มื้อนี้ว่าสิอันนั้นนะครับ ว่าสิลองสตาร์ทรถเกี่ยว อุ่นรถเกี่ยวนะครับ พอดีอ้ายเพิ่นโทรมาว่าซื้อน้ำมัน ก็เลยได้ไปซื้อน้ำมันมาครับ กับพ่อเพิ่น คนละถังครับ คนละถังครับ ถังละ 500 ครับ ถังละ 500 น้ำมันก็ 33 เนาะครับ จุด 50 กว่าสตางค์ บ่ถึง 15 ลิตรจ่อยครับ 500 บาท บ่ได้ไถหมดมื้อคือแต่ก่อนนะ ปี 2 ปีที่แล้ว ว่าแต่เช้า พ่อเพิ่นคันสุดท้าย คันมาตอนเช้า ไถมา 5 ไร่ 7 ไร่ นี่ครับ ผมมา 7 ไร่ เป็น 14 19 ไร่ เกือบ 20 ไร่ครับ 500 บาท ครับ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ พอดีมาเติมน้ำมันให้อ้ายกับพ่อเพิ่นครับ ไปซื้อน้ำมันมา ถ้าบ่ได้ไปซื้อก็บ่ได้มาถ่ายดอกครับมื้อนี้ ตัวของก็คายุ่งกับรถเกี่ยวนี่นะครับ กับงัว พอดีได้มาก็เลยได้มาถ่ายนะครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กับ Tae Channel นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ครับ เดี๋ยวสิ มื้อใดว่างๆ เดี๋ยวสิ เทิงรถเกี่ยว รถไถกับงัวนะครับ ครับ บ่มีหยังครับ กับ Tae Channel มีแค่สองสามอย่างนี่แหละครับ หญ้า งัว รถไถ รถเกี่ยวครับ นี่ครับ มีส่ำนี้แหละครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ